เอาไปไสบาดนี่ เบิ่งดู เบิ่งดูสิย่างฮอดไสมื้อนี่ เอาไป ไป ย่าง <laughs> ไป สิไปฮอดไส เอา อันนั้นย่าง จางจะ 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 เอา เบิ่งดูแม่ข่อยเพิ่นสิไปฮอดไสมื้อนี่ ย่างนะแม่ สินำเบิ่งอยู่นี่ สิย่างฮอดไสมื้อนี่
ฮอดไสละ
เอา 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 ให้เบิ่งเด้อ เอา ทีหนึ่ง อ้อมฮั้วแล้วไม้หนึ่ง 30 เมตร ยายย้อยมาตรวจงาน เตียนโล่งหมดแล้ว เตียนโล่ง โล่ง โล่งเตียน เตียนโล่ง โล่ง โล่ง โล่งเตียน ฮะ เจ้าสิมาเก็บผักหยัง
ผักขมข้างหน้านี่เหรอ
ผักขม มันมีอยู่ติยาย เก็บผักขม ผักขม บ่ เอาไปลวกกินกับแจ่วบ่ อยู่ไหนอะผักขม ตามทุ่งนา เบิ่งยายย้อยลาวสิมาเก็บผักเด้อครับ ถ้าเบิ่งว่าลาวสิเก็บผักอีหยัง อันนี้ผักหนอกหรือบัวบก คือทุ่งนาเรามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม อันนี้ผักอีหยังนี่ เอฟซี หากินนำไฮ่ นำท่งนำท่านำไฮ่นาเนี่ยแหละ มีผักบุ้ง ไหนผักขมแม่ใหญ่ย้อยอยู่ไหนวะ อันนี้ผักอะไรนี่ มันกินได้ปะนี่ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ยังแม่ใหญ่ย้อยย่างลงมาแล้ว แม่ข่อย เอาดู เอาสิหาเห็นบ่ผักขมเจ้า ผมว่าบ่มี ผมแนมอยู่นี่บ่มีจักต้น ผมแนมอยู่นี่บ่มีจักต้นนะ เอาย่างย่าง โอ้ ย่างบ่แข็งก็อยากย่าง <laughs>
เจ้าช่วงเจ้าช่วง
เอากระท่วงบ่ได้บ่ลูกท่วงบ่ได้บ่คุณแม่ เดี๋ยวผมหาซอย ผมว่ามันบ่มีได้แม่ บ่มีบ่เห็นนี่ มีแต่ผักบุ้ง มันเป็นจั่งใดผักขมเจ้า มันเป็นจั่งใดผักขมเจ้า
ก็ผักขมละ
อิหยังเนาะ ผักขมคือผักส้ม <laughs> ตอบคือจั่งบ่ตอบนี่ล่ะ แฮ่งมืดตึ๊บอีกเทื่อผักส้ม บ่มีแม่ ผมก็สิพอคือต้นมันออกอยู่ หากแต่ว่าอยู่นี่บ่มี บ่มี บ่มีจักต้นเลย มีแต่ผักบุ้ง มีแต่ผักบุ้ง <laughs> มีแต่ผักบุ้ง มันบ่มีดอก ไปเบิ่งไฮ่พุ้นดู เบิ่งไฮ่ทุ่งพุ้น สิบ่มีอยู่บ่ ไฮ่นี่บ่มี ผักขม ผักขม มาหาผักขมครับ มาหาอิหยังเนาะ เอฟซีเนาะ โอ้ ผักนี่บ่ ผักขม เอานี่บ่ ผักขม โอ้ ข่อยก็บ่ฮู้ ข่อยนึกว่ามันผักขม ผักขมบ่ อันนี้บ่ผักขม เป็นจั่งซี้บ่ โอ้ นี่ผักขม โอ้ โอ้ นี่ นั่นแม่นซั่นบ่ แม่นซั่นบ่ อันนี้แม่นบ่
ว่าต้นมะเขือ
ฮะ
ว่าต้นมะเขือ
นี่แหละแม่นบ่นี่ แม่นบ่
แม่นเป็นต้นมั้ง
เนี่ยต้นเนี่ย ต้นใหญ่เนี่ย
ต้นน้อยไงก็แม่น
ต้นใหญ่บ่แม่นบ่ ต้นใหญ่บ่แม่น หลกถิ่มซั่น ฮะ อันนี้บ่แม่น ใส่ละ ใส่ละต้นมัน อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่ นี่บ่
ก็บ่แม่น
เอาบ่แม่นอีก
ก็แม่น
อ๋อ นี่บ่ โอ้ สีแดงๆ เนี่ย โอ้ ถ้าว่าจังซั่นเดี๋ยวสิหาซอย <laughs> นี่บ่ แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวหาซอย หาซอย <laughs> อันสีแดงๆ บ่ยาย โอ้ ยืนหนึ่งในใจของเขา อ๋อ เนี่ย ก้านสีแดงๆ แบบนี้อะ แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่บ่ เอา ก้านสีแดง อ๋อ ข่อยนึกว่าผักอีกแบบหนึ่งเด้ ข่อยบ่รู้เด้ ก้านสีเขียวนี่กินบ่ได้แม่นบ่
มันส้ม
อ๋อ มันส้ม มันบ่ขม กินได้บ่ซั่นน่ะ
กินได้อยู่ มันบ่แซ่บ ส้ม
เอาผักหนอกไปกินบ่
เอาหยังก่อ
เอาผักหนอกไปกินบ่
ผักหนอก
เออ
เอาอยู่
เอาบ่ เอา อันนี้คือผักหนอก ผักหนอกหรือเราแถวบ้านเราจะเรียกว่าอะไรนะ ภาษาไทยจะเรียกว่าใบบัวบก แก้ช้ำอกช้ำใน นี่ผักหนอกนะครับ ผักหนอก เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นอยู่ตามทุ่งนา อันนี้ผักหนอก ผักหนอก
เอาก่อนก็เกิดของก็ปน
ฮะ
เอาก่อนก็เกิดของก็ปน
ปนหยัง
ปน
แม่มาหาเก็บผักขม ข่อยละฮู้จักต้นผักขม <laughs> ผักขม ผักขม โอ้ ผักขมติ เขาเจ้าก็กินจั่งซี้ตั๊วเนาะ เออ เพิ่งจะรู้ เพิ่งจะรู้นะ เอาจริงๆ อันนี้ หัวต้องฮู้ว่าผักขมมันเป็นจั่งใด มันจะมีแบบสองแบบนะ ไอ้ที่ก้านออกเขียวๆ ไม่ใช่นะครับผม ก้านออกเขียวๆ ไม่ใช่ ต้องออกก้านแดงๆ แบบนี้ แบบนี้ นี่ อันนี้ก้านออกสีแดงๆ อ่ะ แต่ถ้าก้านสีเขียวนี้ไม่ใช่ โอ้ หา นี่ครับผักเพิ่นพากันกินจั่งซี้เด้ ผักขม เอาไปลวกกินกับน้ำพริก กินกับนั่นแหละ กินกับป่นปลา กินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริก ก็จะอร่อยนะครับ มันจะรสชาติออกขมๆสักนิดนึง นี่ครับ แบบมันจะมีกิ่งสีแดง กิ่งออกแดงๆ อันนี้กิ่งออกสีเขียวๆนะครับผม แต่ถ้าก้านออกสีแดงเงี้ยใช่ผักขม เก็บไปแม่กัน นี่ครับ ออกสีแดงเงี้ยจะเป็นผักขมนะ แต่ถ้าก้านเขียวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ กินไม่ได้ กินได้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่อร่อยแม่บอก กินได้ แต่มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ เนี่ย เนี่ยผักขม ผักขมบ้านเฮา พูดแม่ย้อยไปกลมๆ งมๆ ซ่าๆอยู่พุ่นนะ แม่ข่อย ไปงมๆ ซ่าๆอยู่พุ่น ข่อยละหาบ่เป็น ข่อยก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ ข่อยนึกว่าเป็นอีกผักอีกแบบหนึ่ง ผักขมคล้ายๆ ป๊อปอายเขากินอะ ที่บ้านเฮาเอิ้นผักขม ให้แม่ดูก่อน ทักที่เทียหาแท้ยาย <laughs> มานั่งขาหาทักแท้ แม่นบ่
แม่น
แม่นนะ
แม่นแท้
โอเค แม่นแท้นะ หาหยัง โอ้
หาผัก
หาคักหาแน่แท้ ก้มหาเลยนะแม่ข่อยบาดทีนี้ คานหาเลยบาดทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่มาถางกับพ่อเมื่อเช้านะ สะอาดโล่งเลยนะครับผม โล่งโจ้งเลยนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวหาผักซอยแม่ย้อยกันเด้อพี่น้องเอ้ย พูดละแม่ข่อยถึงกับคานเลยแหละครับผม ถึงกับคานเลยเหรอแม่ย้อย เหมือนแม่ข่อย <laughs> ถึงกับคาน <laughs> ถึงกับคานหา อ๋อ ของดีของอร่อยนะครับ ยายย้อยเอ้ย คานหาหยังเนาะบาดทีนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ถึงกับคานหา นั่งแล้วค่ะ <laughs> บ่ย่างเลยเว้ยแม่ข่อยบาดที่นี่ คานหาเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้ว แล้วเห็นแล้ว เห็นบ่ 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 นั่นได้แล้ว สิ่งที่ตามหา แม่ แม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งเอา
แม่น
แม่นเบิดเลยบ่ <laughs> พอละ กินหลายปานนั้นติเดี๋ยวนี้ ได้หลายแล้วเด้ฮะ
บอกก็หน่อยเนาะ
โอ้ กินหลายปานนั้นติ ปานเพิ่นกินเด้ ปานเพิ่นกินหลายเด้ <laughs> เบิ่งปัญหานะพี่น้องเอ้ย โอ้ น่าเอ็นดู แม่ค่อย ได้หลายแล้ว แม่นบ่
แม่น
เออ โอ้ย เนาะ คานอังจะจะจะอยู่ แม่ข่อย
ก็ขำนะ